ไหนไหมโหใช้ได้ easy easy เฮ้ยคุณบอกว่าดูแค่รูปก็ทำได้อะ เพราะคุณรู้แล้วไงว่าตรงนั้นมันวางไงตรง minecart อะ <laughs> ถ้าคุณไม่รู้ก็นั่นแหละ <laughs> ตุ้ม
<laughs> ก็โดนระเบิดมาแล้วรอบนึงคาเซิร์ฟเวอร์
นะตายมาแล้วไม่รู้กี่คน
โอ้โง่
และหาตรงนี้เนี่ยนะ
อือฮึก็ฝั่งอื่นมันคุณหมดแล้วลุง มึงไม่ถึงละ แขนสั้นแป๊บนึงเอาไม่กดอะแขนสั้น
<coughs>
เอ้าเกม crash ไอ้สัส
<laughs> ลุงเบสลุงเบส ลุงเบส
ฮะ
เนี่ยคือผมยืนเฉยๆแล้วผมกินเบอร์เกอร์แล้วผมบอกผมแขนสั้นกดไม่ถึงไอ้พลอยฝาก
โอ้ย ใช้แรงงานสะคุ้มจริงๆเลย
ต่อรถรางให้เลยไหมล่ะ วางเรือให้เลยไหมวาง
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันมีบล็อกอะไร drop ตรงนั้นวะน่ะทำไมมันเครื่องพังวะ
กูหรือเปล่า
เอา
เอ้า
เออ
เอ้ย
ใช่เหรอเครื่องพังเหรอ
เอาพังเหรอ
ฮะ
เอ๊ะ
ทำไมฮะทำไม
ฮะ
Nether นั่นพังวะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เอ้า
เออมันหายไปจริงนะเนี่ย
เอ้าทำไมมันพังอ่ะ
ทำไม Nether scrap หายอ่ะไอ้ไม่ Nether DB หาย
อะไรอ่ะเอ้ยมันหามัน
เหรอ
หายแล้วหายไป3 อันเลยเหรอ
หายไปเลย
เออมันหายไป
มันหาย
ใช่
ได้ไงวะ
ไปเลยเว้ย
บีบีระเบิดแล้ว
น่ะ ตอนนั้นหายหมดเลย
ไอ้เชี่ยดีบิทหาย
เอ้า
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะ
ฮะ
บ้ามันระเบิดไม่ได้นี่
บ้าแต่มันไม่โดนระเบิด
บาคนานี่พลังของ
ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้า
มหาเทพแกะชมพูไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้นั่นก็หายไปเนี่ยไอ้พิกกี้พิตันหายไปเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้อันนี้ควรหายมันไม่หายนะอันนี้มันไม่ควรหายมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยจริงจริงจริงจังนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยดีบีมันกันระเบิดแน่ๆ
เมื่อกี้ AFK อยู่แล้วไม่ได้ดูไง
ผมอัด replay mod ไว้ เราไปดูภาพ replay กันได้
ใช่ครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันหายไปไหนแต่โชคดีที่ผมได้อัด replay ไว้เหมือนกันงั้นเราย้อนกลับไปดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น นั่นไงโดน TNT แดกไปเรียบร้อย เอาและ Ancient DB ที่ drop อยู่ก็โดนแดกไปเหมือนกันโดยหลักการแล้วเนี่ย Ancient DB มันไม่ควรถูก TNT ทำลายนี่งั้นเราไปทดลองกันที่ The Void กันดีกว่า เอาละมาเริ่มกันเบื้องต้นเราจำลองเหตุการณ์ตอนที่ TNT ระเบิดขึ้นมาก่อน เท่าที่ผมคิดได้น่าจะเกิดจาก moving piston หลักการเป็นงี้ เมื่อ piston ดันบล็อก มันจะสร้างบล็อก moving piston ขึ้นมาจากบล็อกที่ถูกดัน เจ้าตัว moving piston เนี่ยมันไม่ได้ copy โค้ดกันแรงระเบิดมาจากบล็อกต้นฉบับ มันก็เลยถูก TNT ทำลายแบบนี้ ถือว่าโชคยังดีที่ผมรู้ว่าช่องโหว่ตัวนี้แก้ยังไง ผมก็เลยเขียนโค้ดเพื่อมาอุดช่องโหว่นี้ไปเรียบร้อย และไม่มีทางเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน แต่ผมสงสัยอยู่หนึ่งอย่าง เกิดอะไรขึ้นกับ Ancient DB ที่หายไปก่อนหน้านี้ล่ะ จริงๆแล้วมันก็หายไปเฉยๆแหละ ไม่มีอะไรหรอก กูจะทำให้มันระทึกทำไมวะเนี่ย ทำไม
เราไม่มี Ancient DB นะ
ตื้อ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 
แล้วก็มันขันสงเขาพูดหมด
อะไรวะ
ปันที่จะมาหา Ancient DB ไปขาย
Ancient DB หาย
Ancient DB หาย
เรามีแผน2เสมอ
แผน2คือไปนั่งขุด
ไม่เรามีแผน2เสมอ
อะไรโยนอย่างเงี้ยเลยนะ
เดี๋ยวแล้ว TNT เข้าตัวกู1ชุดได้ไงวะมาได้ไงวะ
เรามีแผน2เสมอเว้ยหมอ
พี่คิดว่ามาได้ไง
ไม่รู้คิดว่ามาได้ไง
ไม่รู้
ไม่คิดว่าพี่ยืนอยู่กับใครระเบิดทุกอย่างด้วยนะไม่ใช่ระเบิดไอ้นี่
เดี๋ยวไม่ใช่ละเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงเจอพอดี
เอาอะไรวะน่ะ
เอ็กเลยอันเนี่ยสองอันโคตรเชี่ยเลย ทำไมมันจะตรงอะไรเป๊ะขนาดนี้วะอาเงี้ยจัดไป3อันเนี่ย
ว่ากูว่าคลิปต่อไป เด็กไม่บอกเสกของเด็กบอกเอ้ยลุงไปเอ็กเลย
โคตรเชี่ยเลย เอา footage เต็มไปดูไหมล่ะไอ้สัสลืมเอากล่องเครื่องมือมา
กลับบ้าน
ขอ flint and steel หน่อย
เป็นพระเอกในหัวใจเธอ
flint and steel เหรอนี่ไงอันนี้ก็จุดไฟได้เหมือนกัน
เฮ้ย
ไฟแรงเลย
พลอยเอา mending ใส่ในนี้ trigger กู trigger มาก unbreaking ด้วยนะ
มี efficiency เปล่าแบบจุดไวขึ้นอะไรเงี้ย
The fuck
โอ้โหใส่มาทำไมวะนั้น
อยู่ดีๆไอมอน12ไทม์ก็เข้ามาปรึกษาเรื่องรองเท้ากัด
ของไม่พอ
เฮ้ยนุ้ยเพื่อนรักไม่ใช่เหรอ
มาไปแล้วมาพูดไปแล้วมาพูดแล้ว
ใครมีปัญหาเรื่องรองเท้ากัดไหมครับมันเป็นรองเท้าแตะเว้ยเรื่องรองเท้าแตะแม่งกัดผม
เวลาซื้อมาครั้งแรกก่อนใส่ให้กัดมันก่อนทีหนึ่งแล้วค่อยใส่
ถอดมาเลยงาง
ที่มันกัดผมแรงที่หายหนังผมหลุดแล้ว
โอ้โห
อะไรอ่ะ
กระชากหนังหลุดเลยนะ
แล้วมันกระชากหลังผมไปแล้ว
อย่าไปยอมผมต้องขอตัวก่อนแล้วครับทุกคนเรียบร้อยไม่ได้ไปนอนแต่ว่าต้องปล่อยคอมสตาร์ฟไว้
ไม่
เพราะ render แก้งานรอบที่4 50 เอ้ย3ชั่วโมงในการ render งานนี้
ไม่ให้ไป
คิดถึงแล้วเหรอจ้าที่รัก
เออไปเถอะบ๊ายบาย
หลังจากที่ผมไปช่วยชาวบ้านหา Ancient DB เสร็จแล้วก็แวะไปหา Deepslate Coal Ore ต่อคำเตือนความกาวขั้นสุด
อ๋อเครื่องกระตุกเสียงมันตัดเครื่องกระปุก
เครื่องกระตุกเครื่องเสียงมันตัดเครื่องกระโปงเครื่องมันตุกเสียงกระตัดเครื่องกระโปง
วันนี้เราบูลลี่กันเก่งอย่างนี้วะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
หลงปัง
ไม่เป็นไร
หลงรักเธอ
เอาเล่นตัวเอง
โอ้ตกอ่ะ
ตกหลุมรัก
ตกหลุมรักเธอ
ชนะโอ้ย
มึงร้องอะไรนะทูไนแล้วก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคืออะไร
อะไรวะ
อะไรวะ
หมาป่าแปลงกาย
Revolution
มันจะหลับแล้วมันจะหลับแล้วทุกคนระวัง
มันก็เป็นแค่วัฒนธรรมอย่างหนึ่ง
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
คือวัฒนธรรมเลย
What do you say bro
อุ้ย อุ้ยหูหนู
มีหูหูรู้
เหี้ยไอ้สัส
มีหูลำหู
ฮิปเปอร์
โอ้แมน
ดูแลกระตุกเพราะอะไรเน็ตไม่เน่า
ดูเลยกระตุก
กระตุก
เน่า
หายไปแล้ว
สับลุก
เหี้ยมัน
สับลุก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 สับ
หลุด
สับหลุด
อะไร
โอเค bro โอเคโอเค we get it we get it bro
เน็ตทูกระโปก
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปนอน
We get it we get it bro we get it
เน็ตอยากให้มึงนอนแล้วเว้ย recover
อู้อู้เย่
ทำไมคำมันดูแปลกวะหรือกูคิดไปเอง
คิดไปเองคิดไปเอง
เฮ้ยทำไมมันกาวจังวะ จากนั้นผมก็ขุดเจอ deepslate coal ore ก็เจออยู่หลายบล็อกเหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในแร่ที่หายากที่สุดในเซิร์ฟ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับกับ stevekung วันนี้อยู่กันใน minecraft ismp episode 5 กันแล้ว นี่เลย งอเขาบอกเลยนะ หาโคตรยาก ผมขุดฐานมาเป็นพันๆบล็อกแล้วอะเจออยู่แค่ 7 อัน เนี่ย จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากอะมันก็เป็นแค่แร่ถ่าน แค่นั้นเองเคก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะ ใน episode นี้นะผมจะมาทำร้านขาย beacon ที่ spawn กันนะครับ ก็เตรียมของมาทำร้านเรียบร้อยแล้วนี่เลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมต้องการสีเขียวเยอะมากๆนะ เพราะว่าจะเอามา craft เป็นนี่ cyan terracotta มาก็เตรียมตังไป ซื้อของที่ spawn แล้วก็ไปสร้างเลยแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นเห็นกล่องหน้านี้ไหมครับ เอาจริงๆผมโดน spoil มาแล้วรอบนึง เดี๋ยวจะทำเป็นว่าไม่เคยรู้จักกับเจ้าสิ่งนี้มาก่อนแล้วกัน ใส่ชุดไปพร้อม เฮ้ยท่านผู้ชม ใครมันเอากล่องมาไว้หน้าบ้านผมวะ ไม่ใช่หน้าบ้าน เรียกว่าใกล้ๆ portal Oh my god ไม่ต้อง over acting ขนาดนั้นก็ได้มั้ง อะไรเนี่ยจิ๊บโอ้โห84 110 มันต้องเป็นพิกัดแน่นอนเลย มีเข็มทิศด้วย ชี้ไปทางไหน ทางนู่น ผมไม่รู้เลยว่า ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันพาไปไหน นี่ มันมาตรงนี้ ท่ามกลางสายฝนที่ชุ่มฉ่ำ มันพาเรามา ที่ตรงนี้ อ่ะ ใส่ไป เออ นั่นแหละ <gasps> สุดยอด เอ้าปิดอะ เฮ้ยเดี๋ยวจำได้ว่าตอนโดน spoil <laughs> มันไม่มีประตูแบบปิดลงมานี่หว่า โอเค อ่ะรอก็ได้ ไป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  แล้วมันก็ปิด แน่มันพามาตรงนี้ ชึบชึบชึบนี่เราต้องโผล่มาที่ไหนสักที่หนึ่ง เฮ้ยเหนื่อยวะทำแบบนี้ <laughs> ประเด็นคือ นี่ ขายตรงสุดๆนี่แหละคือผมโดน spoil มาแล้วไงว่ามันจะพาเข้ามาในร้านตรงนี้ <laughs> ตามนั้นแหละ <laughs> คือมันเหมือนจะพามาหาสมบัติเว้ยที่ไหนได้แหมไอ้กายขายคอร์สเป็นไงครับตื่นเต้นกันไหมครับตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมอู้ เนี่ยแหละตื่นเต้น เอาแล้วมันเอา เฮ้จำได้ว่ามีปุ่ม แล้วกูจะออกไงเนี่ยฮัลโหลมันต้องโยนตรงไหนสักที่นี่แหละ นี่ไง ไอชุบ อ่ะ แล้วกุญแจ ฝนหยุดแล้วด้วยแล้วคือเราไม่มีกุญแจเข้าร้านเจ้าของร้านน่าจะไม่รู้หรอกมั้งว่าเราขุดแอบขุดเข้าไป <laughs> เอากุญแจกูทำกุญแจหล่นอารมณ์เหมือนแบบเราทำกุญแจ ไอเนี่ยตกในท่ออ่ะ โอเคไม่รู้นะไปละเราแวะมาซื้อแคคตัสหน่อยดีกว่านะพอดีที่บ้านเนี่ยเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลทรายเลยก็รอบๆมีแต่หิมะนั่นแหละนะ3 stack 1 diamond เหรอโอเค อ่ะซื้อไปสัก6แล้วกันผมรู้ว่าตัวเองใช้เยอะมากกลับบ้านไปเผาของกันเถอะร้านขาย beacon ของผมนะก็จะเป็นสไตล์ที่อารมณ์แบบเป็นแนว tech อะไรประมาณนี้ครับคือผมเนี่ยไปออกแบบหลังไมค์มาละไม่อยาก spoil อ่ะอยากกดข้ามเลยแล้วกันนะใช่ก่อนที่เราจะไปทำร้านกัน ismp มี Discord แล้วนะเว้ยลิงก์เชิญอยู่ใต้ description กดจอยกันเข้าไปได้เลยนะ มาครับของดีกว่าชวิง โอเคปะไปที่ spawn กันเลยดีกว่าการที่ผมมาทำธุรกิจ beacon ขายเนี่ยคือเซิร์ฟเราอะใช้ beacon กันเยอะมากเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมเคยเล่นพวกซีรีส์ Survival อะไรอย่างนี้เนี่ยมันเคยมี beacon พกพาใช่ไหมเราก็เลยตัดตรงนั้นออกไปเพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโกงเกินไปแล้วก็มีแผนที่จะทำฟาร์ม Wither ด้วยนะไม่ใช่ฟาร์ม Wither ดิเรียกว่าเป็นฟาร์มหัวของ Wither ผมมี location ในการทำอยู่ละก็ชิวๆไปนี่ผมลืมพาทัวร์แถวนี้ก็เริ่มมีร้านผุดโผล่ขึ้นมาบ้างแล้วนะอย่างของลักกี้ก็ตกแต่งนิดหน่อยนะตรงนี้เป็นร้านขายขนแกะของนุ้ยไปดูราคาหน่อยดีกว่า Woolly Wool Shop by 072มี เฮ้ย โอเคมีแมว <laughs> การตกแต่งร้านเขานี่แบบ ดูเรียบง่ายดีแฮะโดยเฉพาะแคลไซต์ใครมันไปฟ้องว่าผมมีแคลไซต์แต่ไม่ได้ใช้วะเดี๋ยวจับตีมือเลยเฮ้ยไม่ได้เว้ยของพวกเนี้ยซื้อขายกันเท่านั้นผมมีไอเดียอยู่หนึ่งอย่างผมอาจจะมาดิวธุรกิจกับหน่วยนะพอดีขนแกะเนี่ยเราสามารถเอาไปย่อยเป็น string ได้เฉพาะเซิร์ฟนี้นะ string เนี่ยผมก็จะเอาไปทำเป็น bundle เอามาขายอีกทีหนึ่งว้าวธุรกิจนี้เอาไว้ทีหลังนะต้องไปทำร้าน beacon ของเราก่อนและตรงนี้ <laughs> ร้านอมอง ผมอดไม่ได้เลยที่อยากจะใส่แบบสร้อยคอไอ้นุ้ยอะห้อยไว้หน้าร้านอย่างเงี้ย ก็จะเป็นร้านขาย TNT เนาะส่วนนาฬิกาทรายตรงนี้ก็จะเป็นร้านของฮาตะซึ่งขายพวกแบบบล็อกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ขี้เกียจก็คือเป็น lazy man shop ใครไม่ว่างมาเล่นเงี้ยก็มาซื้อของกัน แล้วก็นี่เลยครับผมได้เอา beacon เนี่ยมาตั้งขายแบบชั่วคราวไว้ก่อน <gasps> หมดเลยเหรอ โอ้โห 40 diamond ตอนนี้ผมได้ปรับราคาเป็น8 diamond แล้วนะ เพราะว่ามันค่อนข้างหายาก ส่วนหนึ่งกูก็ขี้เกียจไปนั่งฟาร์มด้วยแหละ ถึงนี้ครับผมได้วางแผนไว้แล้วว่าจะต้องไปทำฟาร์มหัว Wither ราคาก็จะได้ถูกลงด้วย แน่ โอเค เอาออกก่อน พอดีมันขายหมดไปละ นี่เลยพื้นที่ของเราเขาแอบมาถางดินไปใช้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ มีแพะภูเขาอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ผมตกใจกับมันบ่อยมากเลย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ย <laughs> ก็คือมันก้มหัวอย่างนั้น ผมนึกว่ามันจะวิ่งมาชน เหลี่ยมนะเนี่ย ฮันแน่ฮันแน่อย่านะอย่านะ <laughs> มันชอบมาแบบ แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นแน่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  ไม่ต้องเลยเฮ้ยเอ็งมีปัญหาอะไรกันวะเนี่ยฮะ มองหน้ามองหน้าเดะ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 โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนที่ผมจะโดนแพะกวนไปมากกว่านี้ งั้นเรามาเริ่มสร้างร้านของเรากันเลยดีกว่าครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับ ร้านขาย beacon ของเรา นี่ดูแตกต่างจากชาวบ้านเขามากเลยนะ คือมันเหมือนเตาปฏิกรณ์อยู่ข้างปั๊มน้ำมันอ่ะ ผมว่าถ้าปั๊มน้ำมันระเบิดนี่ไม่ต้องโทษใครเลยโทษกูนี่แหละ <laughs> การตกแต่งก็จะเป็นแบบแนวอย่างเงี้ยเนาะลูกบอลพลังงานอยู่ข้างบน แล้วก็มีไอเนี่ยแหละคอยคุมอยู่ รูปแบบของร้านนะผมได้มาจาก mod ของไทวิเลียนซัน มีใครเกิดทันเกมนี้ป่าวะ อ่ะ เดี๋ยวเปิด reference ข้างๆให้ดู คือต้นแบบของมันเนี่ยมันจะเป็นฐานที่ให้พลังงานของผมเนี่ยก็เอามาดัดแปลงเพื่อทำเป็นร้านขาย beacon ก็พอดีว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำ mod Red Alert 2 มาก่อน ก็เลยหยิบมาใช้ แน่ <laughs> ไม่ต้องเลยกูกำลังยืนพูดอยู่ แม่ผมนี่มันสายดัดแปลงจริงๆเนี่ยผมก็จะเอา beacon มาขายหรือไม่ก็ของอย่างอื่นด้วยอย่างน้ำแข็ง bundle อย่างเงี้ยโอเคมาเราไปเอาของที่บ้านกันดีกว่าครับผมขาย8 diamond เหมือนเดิมครับนี่เลยอันนี้ผมไปฟาร์มมานิดหน่อยละนี่ถือว่านิดหน่อยแล้วกัน <laughs> เอาไปขายสัก ผมเหลือไว้ให้ตัวเองสัก4อันแล้วกันเดี๋ยวเผื่ออาจจะไปใช้ทำอย่างอื่นบ้างเปิด stat ให้ดูทุกๆคลิปเลยก็ได้มั้งเนี่ยเรา kill ไปเท่าไหร่วะเนี่ยจะ 5,000 ตัวละ ว่างเนาะ1 beacon เท่ากับ8 diamond นี่มันมีเรื่องราวหลายๆอย่างเกิดขึ้นเยอะมากแถวบ้านผมด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยออกจากบ้าน <laughs> ในชีวิตจริงก็เป็นออกมาข้างนอกนี่แบบโอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยดูนั่นสิ <laughs> ใครเคยดู Star Wars ภาค 5 บ้างครับ Empire Strikes Back นั่นแหละครับคืออยู่ดีๆไอตัวนี้แม่งก็โผล่มาเหมือนแบบข้างนอกเนี่ยพัฒนาไปหลายอย่างมากจนแบบโอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยคือตอนนี้มันมีเฉลยมาแล้วว่าไอ้เงี้ยหรือปอนปันเนี่ยได้ทำตัว AT-AT ขึ้นมาคือตอนนั้นก็ยังมึนๆอยู่แหละกำลังจะหลับแล้วดันมาเจอตัวนี้เข้าไปโอ้โหกูตื่นเลยปะไปดูกันฟาร์มเอาทำไมไปบ้านกูวะ
อันนี้ทางผ่านฟาร์มอันเนี้ยลุงเวฟมาทางนี้มาทางนี้ทางนี้
ไปไหนวะเนี่ย
ไปฟาร์มไงผมทำฟาร์มไว้ ฟาร์มใหญ่มากนิด นึง
The fuck กูเห็นอะไรวะ เดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะก็เรื่องหุ่นอะไรวะ AT ป่ะวะ
AT
AT บุกฐานไอ้เหี้ยทำโคตรใหญ่เลย
เดี๋ยว
ชิบหายละโรงงานกูกลายเป็นสมรภูมิการรบเหรอวะ
เนี่ยลุงเบสรู้ว่าทำไมซื้อขนแกะเยอะดูข้างบน
โอ้โห
รับรองไม่มีตัวอะไรเกิดลุง
โอ้นิดเดียวเองลุงเบสสร้าง6ชั่วโมงเอง
6ชั่วโมงโอ้ยถามจริง
แล้วประเด็นคือลุงก็อยู่ในเซิร์ฟด้วยนะแต่ว่าลุงไม่ได้ออกมา
ไม่คือพี่ไม่ได้ออกมาข้างนอกนานไง
ก็ใช่ไงก็ปกติลุงเข้า Nether
ก็นานๆออกมาทีล่าสุดเมื่อคืนก็เพิ่งมา mark ไอ้นี่นี่จะทำบังเกอร์ตรงกลางนี่นี่แล้วทำไมกูไม่เห็นวะ
ก็ผมสร้างตอนตี 4เลิกทำตอน6 โมงเช้าแล้วก็มาเริ่มทำต่อ
มันสร้างตอนลุงไปนอน
ใช่ตอนลุงไปนอน
ลุงเบสมันก็มาถามว่าไอ้ตัวสี่ขามันชื่ออะไรนะตอนที่เราเล่นได้เป็น
นั่นแหละครับ <laughs> ผมโดน AT-AT บุกบ้านมันกลายเป็นอะไรเนี่ยสมรภูมิรบไปแล้วเหรอตายละโรงงานนิวเคลียร์กูจะระเบิดไหมเนี่ยโอเคก็ถ้าอยากรู้ว่าเขาทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมายังไงอย่าลืมไปดูคลิปของปอนปันมีไงคุงด้วยนะครับกลับมาที่ภูเขาของเราผมกะว่าถ้าจะมาตกแต่งอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยอาจจะต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตกแต่งทีเดียวเราจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาที่แบบว่าถ้าเราตกแต่งไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วภูเขาออกมาหน้าตาแบบทุเรศทุวัด ทุเรศทุลังเงี้ย <laughs> ก็นั่นแหละมันยังเป็นภูเขาครึ่งนึงอยู่เลยแต่ผมก็เตรียมการไว้แล้วครับเนี่ยมีของมีหินอะไรพร้อมเรียบร้อยแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่าแต่น่าจะเหลือๆแล้วมั้ง เสร็จเนี่ยหินหมดเลยไหนๆก็จะทำให้มันเสร็จละงั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับไป let's go ระหว่างที่ผมกำลังทำภูเขา ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกแล้วยืน AFK ตรงไหนวะเนี่ย
แถวบ้านเขาป่ะเขาชอบยืนฟาร์มสาหร่ายเนี่ย
ตาเอเตงยืนตรงไหนวะเนี่ย
อะไรคือการที่ผมเปิดหูฟังมาแล้วผมได้ยินลุงพูดว่าไต้เอเต็ง
<laughs> นี่ไงยืน AFK ตรงนี้เนี่ยนะ
ลุงจังหวัดนรกอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่คือมาหานี่ไอปอนมันตายมันโดน phantom แดกหัวไปแล้วกูเป็นแบบสายเก็บศพชาวบ้านเหรอวะ
เดี๋ยวลุงเบสใส่เสื้อใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อดำ
ใส่สูทนั่นไงสูทเอนั่นน่ะ
ตื้อ
ตื้อตื้อตื้อค่าเก็บศพ2 diamond <laughs> ตามนั้นแหละครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมกับภูเขาอันใหญ่ๆของเรา ว้าว คือนั่งทำตั้งแต่เมื่อวานจนวันเนี้ยผมมาอัดอีกวันหนึ่งเรียบร้อยนะเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้ จากคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมได้เรียนรู้แล้วว่าเวลาจะทำภูเขาขึ้นมาเนี่ยต้องขึ้นโครงก่อน นี่ขนาดขึ้นโครงนะ มันจะเห็นเป็น เรียกว่าไงเดี๋ยวเป็นรอยเนี่ย อันเนี้ยเป็นรอยต่อขึ้นไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย มันยังดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะ ทำไมมันคำพูดแปลกๆวะหมายถึงทำภูเขาอะเออนั่นแหละโอ้รู้สึกมีความสุขจังเลยโปรเจกต์เสร็จไปอีกหนึ่งโปรเจกต์ส่วนข้างในก็ <laughs> เหมือนเดิมผมคงไม่นั่งอุดให้มันหมดเนี่ยหรอกโอ้โหมอนน่าจะเยอะโอ้โหเพียบเลยเอาไว้มาปัก light block หลังไมค์แล้วกันโอเคหินก็เหลือๆเนาะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้ต่อเซตนี้ถือว่าใช้ได้โคตรคุ้มเลยก็เหลือประมาณ2อ้าวเฮ้ยหมดเลยเหรอ น่าจะเหลือแค่ไม่กี่อันนี่แหละ <laughs> ไว้ part หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะมาตกแต่งไอเนี่ยภูเขาให้มันมีน้ำแข็งมี deepslate เหมือนเป็นลายโผล่ขึ้นมาบนภูเขาบ้างนะถ้ามันเรียบๆอย่างเงี้ยมันจะดูแบบจืดๆอ่ะในคลิปหน้านะผมจะมาสร้างตัวคุมลำแสงบนภูเขานี่แหละเดี๋ยวต้องไปออกแบบหลังไมค์ก่อนคือไปดู reference มาหลายที่อยู่เรื่อยๆครับถ้าทำทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะเบื่อซะก่อนและตรงหน้าฐานของผมนะก็จะทำเป็นบังเกอร์แล้วก็อาจจะมีรถแบบขนของอะไรเข้ามาจอดด้วยไอ้ตรงที่วงๆตรงนี้ไว้เนี่ยตอนแรกผมก็จะทำเป็นต้นไม้ยักษ์แต่คิดไปคิดมามันน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่แบบว่าจะทำต้นไม้ใกล้ๆไอ้เนี่ยปล่องตรงเนี้ยก็เลยอาจจะลองทำเป็นที่จอดรถแทนเผื่อไม่เห็นภาพผมให้ไปดูในครีเอทีฟดีกว่านี่แหละครับผมได้ออกแบบบังเกอร์กับ guard tower ออกแบบมาได้สักพักหนึ่งละก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ไอตัว guard tower เนี่ยมันอาจจะดูเรียบๆไปหน่อยนะคือบอสเนี่ยแนะนำให้ผมลองผสมพวก andesite กับ stone ดูก็เอาไว้ทำหน้างานเอาแล้วกันและนี่ก็เป็นรถขนของที่พูดไปเมื่อกี้ผมแปะเครดิตไว้ตรง description แล้วกันนะเผื่อใครอยากจะลองไปสร้างดูก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับสิ่งก่อสร้างที่ได้ออกแบบไว้แล้วบางคลิปใช้เวลานานก็เพราะอย่างเงี้ยแหละครับคือไปลองสร้างมาก่อนแล้วค่อยไปหาของอีกทีนึงไอตอน part หาของเนี่ย <laughs> โคตรนานก่อนที่ผมจะจบคลิปผมมีบางสิ่งที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อน ปลอดภัยหายห่วงคลิปผมก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับ ismp episode 5 และไว้เจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย <laughs> โดน AT-AT บุกบ้าน